สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ เรามาพิจารณาดวงชะตาในแต่ละด้าน เพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้เตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือถ้ามีข้อดีข้อเด่นใดที่จะบังเกิดต่อตัวคุณ คุณก็จะได้รับรู้รับทราบเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตและเป็นแรงผลักดันในการต่อสู้นั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ในแง่มุมของการงานนะคะ ชาวตุลสมัยมองว่าระยะนี้เนี่ยต้องพยายามดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่นะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณยังคงมีพลังงานสูงนะคะ แล้วก็ทำมุมร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูด้วย ส่งผลทำให้เกิดแรงสนับสนุนแล้วก็แรงกดดันไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับแรงสนับสนุนเนี่ยแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานอย่างชัดเจน เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่เลยนะ คนรอบข้างรอบตัวก็จะมองเห็นถึงความสามารถของตัวคุณ การเจรจาการประสานงานหรือการทำงานร่วมกับคนหมู่มากก็จะเป็นไปได้ด้วยดี เพื่อนร่วมงานบางคนจากที่ไม่เคยช่วยเหลือ เขาก็จะกลับมาช่วยเหลือ มาเกื้อหนุนคุณ แต่อย่าลืมว่ามันก็มีแรงกดดันเกิดขึ้นอย่างเช่น อาจจะมีคนคอยเปรียบเทียบผลงานกับคุณ อาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่คอยแข่งขันกับคุณ หรือบางทีเจ้าละ เอ่อ เจ้านาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ชอบคุณในบางประเด็นในบางประการ เพราะฉะนั้นมันจะต้องดูแลในเรื่องของกาลเทศะแล้วก็การวางเนื้อวางตัวด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านที่ทำงานในสายการตลาด การขาย การประชาสัมพันธ์ งานบริการ งานศิลปะ หรืออาชีพที่ต้องใช้เสน่ห์ แล้วก็อาชีพที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สมัยมองว่ามันเป็นจังหวะที่คุณจะสามารถทำผลงานออกมาได้ดีค่ะ ได้รับการยอมรับค่ะ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ไอเดียนะคะใช้รูปแบบอะไรแปลกๆใหม่ๆ อันนี้ถือว่าเด่นเลยนะคะ รวมไปถึงงานการตลาดด้วยนะ คุณอาจจะจัดทำโปรโมชั่น หรือใส่คำพูดที่ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อสินค้าของคุณ การคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สำหรับชาวตุลท่านใดที่ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ หรือเป็นข้าราชการ ระยะนี้คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลงานที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานต่อองค์กร คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ใช้แรงกายแรงใจมากกว่าปกติ แต่ถ้าคุณสู้เต็มที่นะ ผลงานก็จะกลายเป็นใบเบิกทาง ที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นไว้ใจ แล้วก็ให้โอกาสคุณในอนาคต มีเกณฑ์ที่เขาจะผลักดันคุณในอนาคต บางทีคุณตั้งใจทำอะไรตอนนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอย่างสมบูรณ์ค่ะ ก็ต้องรอจังหวะรอระยะเวลาให้มันเบิกบานอย่างเต็มที่นะ สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป รอคอยเวลามันเบิกบาน รอคอยเวลามันให้ดอกให้ผลนั่นเองค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านที่กำลังมองหางานใหม่ โอกาสที่จะเข้ามามันมักจะมาจากคนรู้จักมาจาก connect เอ่อมาจาก connection มาจากเพื่อนนะคะงานเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร งานที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อสารการขายอย่างเงี้ยค่ะจะเข้ามาหาคุณนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นยื่นใบสมัครไปเยอะๆหรือลองติดต่อใช้ connection ที่มีให้เกิดประโยชน์ลองพูดคุยกับคนให้หลากหลายอาจจะได้ไอเดียในการทำงานต่างๆมากขึ้นก็ได้นะคะอย่างไรก็ตามสมัยมองว่าในระยะปักแรกนี้นะคุณจะไม่ได้ว่างอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแม้ว่าคุณยังไม่ได้งานหลักไม่ได้งานประจำแต่มักจะมีคนมาดึงตัวให้คุณไปช่วยทำสิ่งนั้นช่วยทำสิ่งนี้มักจะมีคนจ้างคุณชั่วคราวให้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในแง่มุมของการเงินนะ สมัยมองว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลมีรายจ่ายสูงอ่ะอืมต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี บางทีคุณอาจจะไม่คุณอาจจะยังไม่ได้จ่ายในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม แต่คุณรู้แล้วว่าปลายปีนี้มันมีรายจ่ายก้อนใหญ่รออยู่อย่างเช่นต้องการจะซื้อรถต้องการจะซื้อบ้านต้องการจะรีโนเวทบ้านอย่างนี้เป็นต้นและชาวลัคนาราศีตุลคะคุณอาจจะใช้เงินเกินตัวไปกับสิ่งของที่มันไม่จำเป็นอย่างเช่น เวลาไปช้อปปิ้งเวลาไปเดินห้างเจอของลดราคาคุณก็เข้าซื้อทันทีหรือบางทีคุณไปเจอคนอื่นเขามีอะไรแล้วคุณก็เกิดกิเลสอยากได้อยากมีเพราะดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูทำมุมต่อกันสองดาวนี้เป็นดาวแห่งความหรูหราเป็นดาวของกิเลสตัณหาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความอยากได้อยากมีอยู่แล้วเมื่อมาทำมุมต่อกันเมื่อมาส่งอิทธิพลต่อกันแบบนี้มันก็กระตุ้นทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นอยากจะใช้เงินน่ะอยากจะจ่ายเงินอย่างเช่นจ่ายเงินไปกับความเอ่อไปกับการซื้อความสะดวกสบายเวลาที่คุณจะไปพักตามสถานที่ต่างๆก็เลือกโรงแรมหรูนะคะเลือกทานอาหารในร้านหรูอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการแบบเหมือนกับว่าช่วงนี้จะได้ยกระดับการใช้ชีวิตแต่มันอาจจะนำมาซึ่งความลำบากในอนาคตนะเพราะฉะนั้นดูให้พอเหมาะพอดีก็จะดีกว่านะคะอีกจุดหนึ่งที่สมัยอยากจะเตือนก็คือความใจอ่อนค่ะของชาวลัคนาราศีตุลบางทีคุณก็อาจจะเผลอช่วยคนอื่นนะคะโดยที่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมาเล่าเรื่องเงินมาเล่าเรื่องความเดือดร้อนของตัวเขาให้คุณฟังคุณเองเห็นใจก็เลยให้เขาหยิบยืมไปเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังบางทีไม่ได้คืนตามกำหนดไม่ได้คืนตามระยะเวลาที่คุยกันนะคะและสุดท้ายมันก็อาจจะทำให้คุณเครียดหรือกลายเป็นภาระได้เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจตัวเองก่อนต้องยืนให้แข็งแรงยืนให้มั่นคงก่อนต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวก่อนจึงจะค่อยไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะข่าวดีในด้านการเงินการทองคือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากงานเสริมงานพิเศษงานฟรีแลนซ์หรือโอกาสต่างๆที่จะทำให้คุณได้เงินฟลุกๆอย่างคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงอาจจะเป็นเงินจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารก็ได้หรือเป็นเงินที่ได้มาจากการใช้เสน่ห์ส่วนตัวอย่างเช่นนะคะทักษะในเรื่องของการ โน้มน้าวจิตใจผู้คนอย่างนี้เป็นต้นนะคะในระยะนี้นะคะควรจะเสริมดวงในแง่มุมของการเงินการทองหน่อยนะบริจาคน้ำบริจาคอาหารหรือสิ่งของที่จำเป็นให้กับคนยากไร้ก็จะช่วยได้มากค่ะ ในมุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าความเข้าใจหรือการสื่อสารเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆบางคู่มีเกณฑ์เข้าใจผิดกันจากคำพูดเล็กๆน้อยๆหรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลพยายามใช้ความอ่อนโยนแล้วก็น้ำเสียงที่นุ่มนวลเข้าไว้อย่าพูดประชดประชันเพราะจะทำให้บรรยากาศแย่ลงโดยไม่จำเป็นสำหรับคู่รักคนรักที่เพิ่งเริ่มคบกันใหม่ๆความสัมพันธ์อาจจะยังไม่มั่นคงมากนักอาจจะมีทั้งความหวานแล้วก็ความไม่ชัดเจนผสมปนเปกันไปคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณยังไม่เปิดใจเต็มที่หรือยังมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันให้มากขึ้นค่ะส่วนใครที่โสดอยู่นะคะระยะนี้คุณจะมีเสน่ห์แล้วก็มีเกณฑ์เจอกับคนที่ถูกใจผ่านการทำงานผ่านการเข้าสังคมคุณอาจจะได้เริ่มจีบใครก่อนนะสำหรับชาวตุลต้องบอกแบบนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นจีบเริ่มต้นเข้าหาใครบางคนก่อนนะคะแต่ต้องบอกว่าพอคุณได้เริ่มต้นเข้าหาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีปฏิกิริยาตอบรับคุณเร็วมากนะเพราะเขาอาจจะแอบมองแอบเล็งคุณอยู่ก็ได้นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาเป็นตัวตัดสินนะอย่ารีบร้อนอย่าด่วนตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปค่ะ ในมุมของสุขภาพกันบ้างค่ะในระยะปักแรกของเดือนตุลาคมนี้สมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังเรื่องความเครียดแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอภาระงานหรือเรื่องเงินอาจจะทำให้คุณคิดมากและกังวลมากจนเกินไปค่ะอย่าคิดว่ารายได้เราเยอะแล้วถึงวันหนึ่งรายได้เราลดลงคุณอย่าเพิ่งเครียดนะ คือมันเป็นไปตามสัจธรรมอะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงนะคะเป็นปกติเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราว่าจะจัดการชีวิตของเราอย่างไรมากกว่านะคะชาวลัคนาราศีตุลหลายคนมีอาการปวดศีรษะปวดตาหรือคอบ่าไหล่จากการนั่งนานจากการทำงานหนักนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ปวดสายตาการใช้สายตาเพ่งเล็งมากจนเกินไปด้วยพยายามทำกิจกรรมที่ทำให้คุณผ่อนคลายอย่างเช่นการฟังเพลงนั่งสมาธิหรืออาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆก็ได้นะคะดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในระยะปักแรกนี้นะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพยายามแสดงศักยภาพในด้านการทำงานออกมาอย่างเต็มที่ค่ะแม้จะมีแรงกดดันเกิดขึ้นบ้างแต่ก็มีโอกาสก้าวหน้าอย่างชัดเจนนะคะชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองค่ะหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ